อะไรนะ ออกรถแค่ 29,000 เป็นไปได้อะครับผ่อน
เป็นไปได้สิคะ
4,500 บาท 20 งวด มีที่ไหน
จริง ที่นี่ค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่เต็นท์ SW รถบ้านเมืองปทุมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมรถราคาไม่ถึงแสนนะคะสำหรับใครที่หาอยู่ก็ลองดูนะคะ เผื่อว่าคันนี้เป็นทางเลือกนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงนะคะ
คันนี้นะครับก็เป็น Honda Civic ตาโตนะครับ ปี 2000 ตัวนี้เป็นโฉมไฟท้ายข้าวโพดนะครับ จะเป็นเครื่อง 1,600 VTEC เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวคุณกบเปิดฝากระโปรงชมห้องเครื่องสักนิดนึงนะครับ VTEC นะครับ 1,600 VTEC นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ เพจยังอยู่นะครับ ไฟหน้านะครับ เราทำการเปลี่ยนใหม่ ทั้งคู่เลย นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งคู่
ไฟใสกริ้ง
ไฟใสกิ้งเลยนะครับ
แม้แต่อันนี้ค่ะ ยังเบิกใหม่เลยนะคะ อันนี้
ฝาปิด กระบอกพักน้ำฝนนะครับ ก็เบิกใหม่ สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับ
รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมานะคะ นี่ค่ะ
เลขตัวถังนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถราคาถูกแต่เราก็เน้นคุณภาพนะฮะ
ค่ะ รถคันนี้นะคะ นอกจากภายนอกที่ทำสีไปแล้วนะคะ ก็มีการเปลี่ยนฟิล์มใหม่นะคะ ให้รอบคันเลยนะคะ ทั้ง4บานนะคะ สังเกตว่าฟิล์มไม่มีหมดอายุนะคะ ลองดูนะคะ
สวยมากครับ นี่ติดฟิล์มแล้วนะครับ สวยมากเลย พร้อมใช้สุดๆนะครับ
กระจก
ได้ข่าวว่าคันนี้นอกจากว่ามีราคาพิเศษแล้วเนี่ย ยังมีสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เงื่อนไขพิเศษสำหรับลูกค้าที่เงินสดไม่พอใช่ไหมคุณกบ
ใช่
อธิบายนิดนึงฮะ
สำหรับคนที่เงินสดไม่พอนะคะ เราก็มีให้ผ่อนกับทางร้านของเรานะคะ โดยใช้เงินออกรถ 2
โห เดี๋ยวนะหมายความว่ายังไง
คะ
ผ่อนกับทางร้านหมายถึงผ่อนกับทางเต็นท์เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
สำหรับลูกค้าที่เข้าเงื่อนไขนะคะ ก็คือเราให้ผ่อนกับทางร้านได้นะคะ ใครไม่มีเงินสดมากพอที่จะมาซื้อไป ก็มีให้ผ่อนกับเรานะคะ
เงื่อนไขเป็นยังไงครับ ชักน่าสนใจ
เงื่อนไขแรกก่อนนะคะ ขอคนที่บ้านอยู่โซน Pathumtani เท่านั้นนะคะ
หมายถึงว่าภูมิลำเนาอยู่ Pathumtani ตามทะเบียนบ้านอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ พักบ้านตัวเองค่ะ อยู่โซน Pathumtani นะคะ แล้วก็รายได้มีแหล่งที่มาที่ไปสามารถตรวจสอบได้นะคะ อันนี้เราก็จะปล่อยให้ผ่อน ออกรถ 29,000 บาทนะคะผ่อน
ใช้เงินแค่เท่าไหร่
29,000 บาทค่ะ
29,000 บาท แล้วส่งล่ะครับ
ส่งประมาณ 20 งวดค่ะ
งวดละ
4,500 บาทค่ะ 20 งวดเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห ส่งแค่ 15,000นี่เหมือนส่งมอเตอร์ไซค์เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ กันแดดกันฝนแอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ
แค่20งวดนะครับเป็นหนี้ระยะสั้นๆ20 งวดนะครับ
ค่ะ ใช่ ก็สามารถมีรถพาลูกไปเรียน พาไปเที่ยว พาคุณตาคุณยายไปหาหมอได้นะคะ
อ
ไม่เปียกฝนืค่ะ
ม
อืม
โอ้ถือว่าแคมเปญนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะผมว่านะ
ใช่ค่ะ ใช่
เออเข้าท่าเข้าท่า
น่าสนใจไหมคะ
แล้วทีนี้ช่องทางการติดต่อครับจะมาดูรถได้ที่ไหนหรือยังไงฮะ
มาดูรถได้ที่แยกสวนสมเด็จจังหวัดนนท์นะคะสำหรับคนที่ไม่มั่นใจในสภาพรถก็ดูคลิปนี้ประกอบไปก่อนแล้วกันนะคะแต่เราก็
อืม
มั่นใจว่าด้วยที่เราเป็นเต็นท์นะคะ เราก็ดูแลให้อย่างดีนะคะ สภาพรถอาจจะเป็นมือสองก็จริงค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นมือหนึ่งที่คุณใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูแลให้อย่างดีนะคะ
การันตีความใหม่ว่างั้น
ใช่ถูกต้อง
พร้อมใช้
ใช่เต็นท์อยู่แยกสวนสมเด็จจังหวัดนนท์นะคะมาได้เลย
อืม ปากเกร็ดใช่ไหมครับ
ใช่หรือใครอยากจะ พิมพ์ Google Map ก็ได้นะคะพิมพ์คำว่า SW รถบ้านเมืองปทุมนะคะก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยหรือถ้าไม่สะดวกจริงๆโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์
อ๋อแมปจะอยู่
0626464653 นะคะชื่อพี่กบนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากคุณกบ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ Honda Civic นะครับปี 2000 เครื่อง 1,600 VTEC Lift เกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ 89,000 บาทครับผม
รถคันนี้นะคะไม่มีรีโมทมาให้ตั้งแต่แรกนะคะ เราก็ติดตัวสัญญาณกันขโมยเพิ่มเข้าไปนะคะนี่นะคะมีรีโมทให้2ชุดนะคะเซ็นทรัลล็อกใช้ได้ปกติทั้ง4บานนะคะ
กระจกไฟฟ้านะครับทั้ง4บานนะครับแผงข้างทำให้ใหม่นะครับ
สังเก ตแผงประตูนะคะ ตอนแรกมาก็สภาพจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เราก็เปลี่ยนให้นะคะทั้ง4บานนะคะผ้าเราก็เลือกให้เองเลยนะคะ
สวยงามครับ ครับเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ารถเก่าขนาดนี้นะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดไหม โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ
ไม่ค่ะ
สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลย
ไม่200,000 กิโล
เลขไมล์เดิมครับอยู่ที่ 229,000 โลนะครับ
แอร์เย็นปกตินะคะ
เปิดแอร์เครื่องเสียงยังเป็นเครื่องเสียงเดิมติดรถอยู่เลยนะฮะ เจ้าของใช้รักษามาก
เกียร์ออโต้ค่ะ
คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ
แผงข้าง อยู่ครบเท้าแขนก็อยู่นะคะ
เท้าแขนไม่หักนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างในรถใช้ได้หมด
นี่ค่ะ
โอเคคุณกบครับเดี๋ยวเรามาดูภายนอกรถกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวคุณกบพาชมภายนอกรถนะครับว่าคันนี้ได้ทำอะไรไปบ้างนะครับมีเก็บงานตรงไหนบ้างครับคุณกบคันนี้
เริ่มจากไฟก่อนแล้วกันนะคะ ที่เราบอกตั้งแต่แรกว่าเรา
ไฟเบิกให้ใหม่
แล้วก็มีกันชนนะคะ ที่เราเก็บสีไว้ให้นะคะ ริ้วรอยไม่มีนะคะ ฝากระโปรงนะคะ
คันนี้ล้อแม็กขนาดเท่าไหร่คุณกบ
15 ค่ะ อันนี้เราก็จัดทรงให้ใหม่ค่ะ
15 จัดทรงให้ใหม่ดูสวยงามเลยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะ
จะบอกว่าคันนี้ช่วงล่างขับดีมากค่ะ ถ้าผู้หญิงพูดว่าช่วงล่างขับดีต้องแสดงว่าดีจริงๆนะคะ เพราะว่าขับแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้กระแทกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าทรงมันจะดูเตี้ยนะคะ แต่ว่าขับดีจริงๆคันนี้
ครับไปดูด้านหลังกัน
ด้านหลัง
พื้นที่แคบนิดนึงนะครับต้องขออภัย ครับ นี่นะครับโฉมไฟท้ายข้าวโพดนะปี 2000 ตัวสุดท้ายนะครับ
เราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ ต่อมานะคะ เรามาชมภายนอกทางด้านนี้บ้างนะคะ รถคันนี้ถ้าพูดถึงสภาพสีนะคะ จะเรียกว่า 95% เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าแทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยค่ะ เอาไปนี่คือใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องซื้อไปแล้วก็เอาไปเก็บงานเอาไปซ่อมนะคะ แต่ว่าคันนี้ลดราคาไม่ถึงแสน เรามีราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ชมคลิปนี้นะคะ